ซัดดัมฮุสเซนตอนนั้นเดิมเนี่ยก็มีปัญหากับอิสราเอลอยู่นะอเมริกาก็เป็นกาวใจเข้าไปสนับสนุนซัดดัมว่าต้องการจะทำให้ซัดดัมเนี่ยมีอำนาจยิ่งใหญ่แล้วก็ให้การสนับสนุนว่าถ้ารบอิหร่านทำอิหร่านพังได้เนี่ยโอ้จะตกรางวัลอะไรเยอะแยะฐานะทางเศรษฐกิจของสหรัฐตอนนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับจากการในที่ผมพูดถึงเรื่องไอ้
อืม
Big Beautiful Bill มันจะเกิดเงินเฟ้อขึ้นมาในประเทศประเทศที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยก็จะมีปัญหาบอนด์มันก็จะด้อยค่าลงไปถ้ายุโรปเนี่ยสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับรัสเซียเนี่ยนะยุโรปจะเจริญรุ่งเรืองอาจจะก้าวหน้าเกินสหรัฐด้วยซ้ำสมัยแองเกลามาร์เกลเนี่ยจับมือกับรัสเซียเพราะเธอคุ้นกับปูตินมากส่งเสริมจะให้นักธุรกิจเยอรมันเนี่ยไปลงทุนที่รัสเซียแต่พอสหรัฐเคาะกะลาเท่านั้นนะพวกนี้ถอยหมดเพราะสหรัฐขู่ว่าถ้าคุณไปลงทุนในรัสเซียเนี่ยเราจะ
อืม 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 ครับ
sanction ทางการค้าเราจะบีบคุณจะไม่ให้คุณทำงานค้าขายกับอเมริกา
อืม จริงๆแล้วไอ้เรื่องของเอเชียกลางเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่คนไม่ค่อยรู้เรื่องอะเนาะคนจะรู้น้อยมาก
คนไม่รู้เรื่อง ครับ
อืม เพราะมันคล้ายๆดินแดนห่างไกล
เมืองไทยก็ไม่ค่อยรู้
ดินแดนห่างไกล แต่หลังๆนี่รู้สึกว่าคนแถบนั้นนี่เริ่มจะเข้ามาในประเทศไทยผมเคยได้พบกับ
นี่ครับ
ทางคนแถบนั้นมาค้าขายกับไทยและยังเชิญชวนคนไทยไปลงทุน
ใช่ใช่ใช่
ก็ได้มานั่งคุยกันที่สตูดิโอด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเออประเทศเขาก็มีอะไรที่แปลกๆเยอะที่เราไม่ค่อยรู้กันเนาะ
อืม
อยากให้อาจารย์วิเคราะห์ต่อนิดหนึ่งครับในเมื่อมันมีความสำคัญมากอิหร่านเนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สิ่งที่อิหร่านมีก็คือน้ำมันเนาะซึ่งจีนก็ต้องขาดไม่ได้อยู่ดีนะครับ
อืมอืม อืม
อย่างนั้นอิหร่านกับจีนเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกที่จะต้องรักกันให้มากขึ้นทั้งๆที่อิหร่านกับจีนผมว่าในทางวัฒนธรรมหรือทางอะไรมันความเชื่อมโยงมันก็น้อยในความสัมพันธ์จีนอิหร่านนี่อาจารย์คิดว่ามันมีอุปสรรคหรือว่ามีข้อจำกัดอะไรไหมครับที่จะทำให้เขาแบบ รักกันได้มากกว่านี้ได้ไหมเพราะเขาซื้อขายกันเพราะน้ำมันอย่างเดียวแล้วเรื่องอื่นๆเขาดูเขาไม่ค่อยมีความสัมพันธ์กันเท่าไรอิหร่านจะสนิทกับรัสเซียมากกว่าด้วยซ้ำไปจริงไหมครับ
คืออย่างนี้อิหร่านเนี่ยก็อยู่ติดกับรัสเซียใช่ไหมก็
อืม
ไอ้ทะเลสาบแคสเปียนเนี่ยอิหร่านก็
อืม
มีพื้นที่อยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็รัสเซียก็มีอยู่ส่วนหนึ่งก็ดินแดนก็ติดกันพอความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัสเซียก็ย่อมมีมากกว่า
ใช่ อืม อืม
แล้วก็ ประเพณีบางอย่างเนี่ยกับรัฐอิสระที่เป็นรัฐมุสลิมที่อยู่ในรัสเซียเนี่ย
อืม
ก็มีความ
อืม
อย่างพวกตาต้าหรือว่าพวกเชชเนียอะไรพวกนี้นะก็มีความสัมพันธ์ที่เรียกว่ากับดีกับอิหร่าน
อืม อืมอืม
แต่ยังไงก็ตามกับจีนเนี่ย
อืม
จุดมุ่งหมายสำคัญอย่างที่พูดนะนอกจากน้ำมันแล้วเนี่ยมันยังเป็นที่ตั้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่อิหร่านเนี่ยจะเป็นปราการช่วยปกป้อง
อืม อืม อืม
จีนด้วยนะครับ
อืม
ถ้าจีนไม่เอาอิหร่านตั้งยันไว้มันไปถึงตัวไปถึงนู่นเลยแหละทะลุไปถึงซินเกียงนะครับเพราะฉะนั้นจีนเองก็ต้อง
อืม
ปกป้องดูแลแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ย เวลานี้เขาทำทางรถไฟแล้วใช่ไหมผ่านปากีสถาน จากอิหร่านอ๋อไม่ใช่ไม่ได้ผ่านปากีสถานขอโทษตอนนั้นผมได้ข้อมูลผิดคือทางด้านนั้นไปไม่ได้เทือกเขาคาราโครัมมันสูง
ครับ
เขาผ่านประเทศ
อืม
เติร์กมานิสถานแล้วก็คาซัคสถานแล้วก็เข้าจีนนะครับไปด้านนี้ซึ่งพื้นที่มันค่อนข้างต่ำกว่านะครับ
อืม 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 อืม
เพราะว่าทางด้านนั้นคาราโครัมมันได้แต่ถนนนะที่ทำเลียบหน้าผา
ครับ
ดังนั้นเนี่ยไอ้กับรถไฟอันนี้ซึ่งกำลังจะขยายไปยัง5ประเทศที่ผมกล่าวมาแล้วด้วยใน เอเชียกลางเนี่ย จีนก็จะอาศัยเป็นช่องทางในการลำเลียงสินค้า แล้วก็แลกเปลี่ยนกับวัตถุดิบซึ่งประเทศเหล่านี้รวมทั้งอิหร่านมีมากนะครับอิหร่านมีวัตถุดิบจำนวนมากเหมือนกันทีเดียว ก็อันนี้คือการ ซื้อขายแลกเปลี่ยนซึ่งจีนต้องการวัตถุดิบไปพัฒนาประเทศอีกมากมายและก็ต้องการเป็นมีตลาดที่จะระบายสินค้า เพราะงั้นก็จะต้องทำให้ประเทศเหล่านี้มีฐานะเศรษฐกิจที่มั่นคงมั่งคั่งขึ้น นะฮะเพราะว่าถ้าเขายากจนเนี่ยเขาจะเอาตังค์ไหนไปซื้อสินค้าจีนอ่ะ
ครับ
ถ้าเขามีรายได้ดีขึ้นเนี่ยก็จะซื้อสินค้าจีนมากขึ้น เพราะงั้นเป้าหมายหลายอย่างโดยเฉพาะโครงการ BRI ของจีนเนี่ยจะบรรลุผลได้ ก็ต้องผ่าน5ประเทศเอเชียกลางแล้วก็ต้องผ่านอิหร่านเข้าสู่รัสเซียและเข้าสู่ยุโรปนะครับอันนี้ก็คือประเด็นที่ว่าความสัมพันธ์แล้วก็ ที่สำคัญที่คุณธานีถามก็คืออิหร่านไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งกับจีนเลยในเรื่องใดๆเลยเพราะดินแดนก็ไม่อยู่ติดกัน
ครับ
แล้วก็ยังไม่มีเรื่องอะไรที่จะขัดแย้งกันเพราะงั้น มันก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนที่จะกลัวจีนจะมามีอิทธิพลจะ ลำเลียงพลมาทางอิหร่านเนี่ยก็ผมว่าไม่ใช่เป้าหมายหลักของจีนหรอก
<chuckles>
จีนเวลานี้ส่งไปทางอื่นดีกว่าส่งไป แอฟริกาก็เยอะแยะแล้ว
ผมคิดว่าในดูตามแผนที่นี่จะเห็นชัดอย่างหนึ่งก็คือว่าอิหร่านไม่ได้ติดกับจีนเนาะแต่ต้องผ่านอัฟกานิสถานแล้วก็ เติร์กเมนิสถานอะไรประมาณนั้น
ปากีสถานใช่ใช่
ปากีสถานซึ่งหลักการตรงเนี้ยมันทำให้น้ำมันน่ะที่จากอิหร่านไปที่จีนเนี่ยก็จะต้องผ่านปากีสถานซึ่งตอนเนี้ยกำลังพยายามทำอยู่ทำยังไงให้น้ำมันจากอิหร่านเข้าปากีสถานแล้วก็วิ่งเข้าไปที่ซินเจียงได้อันนี้คือโจทย์ที่ BRI ที่เขาต้องการอยู่ ถ้าสำเร็จขึ้นมาเมื่อไหร่ก็จะสะดวกขึ้นมาเยอะเลย
คือเส้นทางนี้อย่างที่ผมเรียนดูตามภูมิศาสตร์เนาะดูตามรายละเอียดเรียนมาเนี่ยมันเป็น
ครับ
เทือกเขาสูงนะครับเทือกเขาคาราโครัมซึ่งสูงไม่ต่ำกว่า
อืม อืม
4,000 เมตรเพราะงั้นที่ทำมาเนี่ยถนนเนี่ยมันเป็นถนนริมหน้าผาแต่ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า
อืม อืม
advance มากของจีนแต่นะเพิ่งทำสำเร็จการจะสร้างทางรถไฟมีอุปสรรคครับสุดท้ายเขาก็เลยต้องไปทาง
ครับ อืม
เติร์กมานิสถานและเข้าคาซัคสถานแล้วไปวกเข้าซินเจียงก็จะผ่าน 2ประเทศไม่ได้ผ่านปากีสถานครับ
อืม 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 อืม
แต่น้ำมันเนี่ยก็เลยลำเลียงผ่านทางนั้นสินค้าจากจีนใช้เวลาเท่าไหร่รู้ไหมใช้เวลาเพียง15
ครับ
วัน จากอิหร่านไปจีนนะครับสินเกียง15 วัน
อืม อืม
ขณะที่ถ้าไปทางเรือเนี่ยใช้เวลา ไม่ต่ำกว่า40 วัน เพราะงั้นมันก็เร็วกว่าแต่แน่นอนไอ้ต้นทุนการขนส่งเนี่ยทางเรือมันถูกกว่า นะครับกว่าทางรถไฟแต่ทางรถไฟ
อืม
ความเร็วถ้าเราได้ความเร็วเนี่ยมันก็เป็นตัวมาหารหักออกได้นะจากค่าใช้จ่ายทั้งหลาย
ไอ้ตรงชายแดนปากีสถานจีนเนี่ยที่มันติดกับอินเดียด้วยเนี่ย ไอ้ตรงนั้นเนี่ย มันจะไม่สามารถข้ามไปได้เหรอครับที่มีช่องเขามีอะไรที่
คือ มันเป็นเทือกเขาสูงครับและเทือกเขาคาราโคลัมเนี่ยถือว่าเป็นเทือกเขาที่สูงคือ ก่อนหน้าตรงแดนอัฟกานิสถานเนี่ยมันมี เทือกเขาที่เป็นศูนย์รวมทั้งหมดเขาเรียกปาเมียนอตเทือกเขาปาเมียอันเป็นต้นสายของภูเขานะมีทั้งภูเขาคาราโคลัมภูเขาฮินดูกูดภูเขาหิมาลัย
ครับ อืม อืม อืม
แล้วก็ภูเขาคุนลุนภูเขาเทียนซาน
อืม
ไปจากปาเมียนอตเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
ด้านปากีสถานเนี่ยมันเป็นแนวภูเขาที่เรียกว่าคาราโคลัม
อืม อืม
มันทำได้แต่ความกว้างของมันเนี่ยหรือช่องทางที่จะทำเนี่ยมันทำถนนไอ้ที่ว่านั่นแหละส่วนเทคโนโลยีที่จะทำทางรถไฟ ยังไม่พบเพราะพื้นที่ที่เหมาะสมเนื่องจากพื้นที่มันสูงอะครับ มันจะต้องทำสะพานรถไฟซึ่งสูงแล้วก็ลงทุนเยอะ
ครับเข้าใจ เพราะเพราะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็เลือกทำทางรถไฟเนี่ยเขาเลยไปทางด้านโน้นไง ไปทางอ้อมไปปาเมนอสไปด้าน
อันนั้นเป็นทางเส้นทางสายไหมเก่าอยู่แล้วมันเป็นพื้นที่ที่ทำได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
อืม
ใช่ใช่อันนั้น
แล้วก็เป็นทางรถไฟมันก็มีอยู่
ใช่ไอ้ตรงที่เขาเลือกเส้นทางรถไฟอันเนี้ยก็คือเส้นทางใหม่สายไหมสายเก่า แต่ว่าช่องทางตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่ามีไม่มีช่องทางแต่มันเหมาะสำหรับสมัยก่อนคือกองคาราวานเล็กๆนะครับ
อืม อืม
แล้วผ่านเข้าอัฟกานิสถานก็ต้องผ่านช่องแคบไคเบอร์อเล็กซานเดอร์เนี่ยตอนเดินทัพมาเนี่ย ก็ต้องมาวกลงปากีอัฟกานิสถานเนี่ยแล้วเข้าอินเดีย พอจะเดินทางต่อเนี่ยจากเส้นทางสายไหมเก่าทางนู้นมันเหมาะกับคาราวานเนี่ยกองทัพใหญ่มันไปไม่สะดวก
อาใช่ ก็คิดเหมือนกันนะครับว่าเส้นทางพวกนี้เนี่ยมันเป็นเส้นทางโบราณที่เขาค้าขายกันตั้งแต่สมัย 2,000 ปีก่อนนะครับดังนั้นสมัยใหม่นี่จะค้ากันเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับปรุงอย่างมากเลยในการที่จะทำให้เดินทางสะดวกผมถามอาจารย์นิดหนึ่งนะครับคือไอ้ตรงตะวันออกกลางเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าสงครามอิรักอิหร่านที่ในอดีตเนี่ยผมตอนที่ผมหนุ่มๆเนี่ยผมจำได้ว่าเขารบกัน8ปีผมยังไม่เข้าใจเลยครับว่าอิรักเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาในช่วงนั้น ให้รบกับอิหร่านเพื่อจะล้มอิหร่านนี่แหละล้มมาหลายสิบปียังไม่สำเร็จ แล้วก็อิรักตอนหลังก็กลายมาเป็นศัตรูกับอเมริกาคือมันซับซ้อนอ่ะทำให้ผมสงสัยว่าอิรักอิหร่านเนี่ยสองประเทศเนี่ยมีความรักใคร่กันในอดีตหรือว่าเป็นศัตรูกันตั้งแต่เป็นพันปีหรือไงถึงต้องมารบกันตั้ง8ปีนะครับอาจารย์
อันที่จริงแล้วมัน ไม่ได้มีปัญหากันเลยทั้งสองประเทศนี้นะ
เหรอฮะ
อิรักก็มีชีอะห์อยู่ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนิกายชีอะห์อยู่จำนวนมาก
ฮะ ครับ
นะครับเวลานี้รัฐบาลก็ยังเป็นรัฐบาลชีอะห์อยู่เลยของอิรักเนาะ
เออ เออ
แต่ว่าคนละนิกายจะเรียกว่าคนละ school of thought ใช่ไหมนะสำนักคิด
เออ
แต่ว่าที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือว่าพออิหร่านมีการปฏิวัติอิสลาม ขึ้นมานะครับ
อืม อืม
แล้วก็มีความขัดแย้งกับอเมริกาเพราะอเมริกาก็พยายามจะขัดขวางในเรื่องนี้ ก็ถึงที่สุดเนี่ย อิหร่านก็มีนักศึกษาไปปิดล้อมสถานทูตคงนึกออก
ครับ
แล้วก็กักตัวคนในสถานทูตเอาไว้
อืม
ในสมัยจิมมี่คาร์เตอร์เนาะ รัฐบาลพยายามส่งคนอเมริกาเนี่ยพยายามส่ง หน่วยจู่โจมพิเศษเข้าไปแต่โชคร้ายไปโดนพายุทะเลทรายเครื่องบินตกตายไปเยอะแยะเลย
อืม
ก็เลยถอย
ใช่
แล้วต่อมาก็พยายามหาวิธีการแต่ก็ดูแล้วก็ยังไม่สามารถจะหาช่องทางที่จะล้มรัฐบาล ปฏิวัติอิสลามได้นะครับก็เลยมาใช้ออกวิธีหนึ่งที่จะสร้างความอ่อนแอให้รัฐบาลนี้ก็คือ ไปสนับสนุนซัดดัมฮุสเซน
ครับ
ซึ่งซัดดัมเองเนี่ยตอนนั้นเดิมเนี่ยก็มีปัญหากับอิสราเอลอยู่นะเพราะอิสราเอลเนี่ยส่งเครื่องบินไปถล่มไอ้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของซัดดัม
อืม อาเหมือนกันอย่างเงี้ยอืม
แต่อเมริกาเนี่ย อเมริกาก็เป็นกาวใจ เข้าไปสนับสนุนซัดดัมว่าต้องการจะทำให้ซัดดัมเนี่ย มีอำนาจยิ่งใหญ่ ขึ้นมานะครับ แล้วก็สนับสนุนให้อาวุธให้อะไรยุโรปเนี่ยสนับสนุนใหญ่จนกระทั่ง ซัดดัมโอ้โหกองกำลังเนี่ยเรียกว่าแข็งแกร่งที่สุดในตะวันออกกลางแล้วก็ให้การสนับสนุนว่าถ้ารบอิหร่านทำอิหร่านพังได้เนี่ยโอ้จะตกรางวัลอะไรเยอะแยะซัดดัมก็เอาเพราะว่าต้องการจะขยายพื้นที่ ซัดดัมนี่เป็นซุนนีนะไม่ใช่ชีอะห์ นะครับ
ครับ
แต่เป็นนิกายเล็กๆนะครับ เมืองบ้านอยู่ทางตอนเหนือใกล้ๆกับถิ่นเคิร์ดที่กริดนะครับโอเค
ครับ
เพราะงั้น รบกันอยู่8 ปีเอาอิหร่านไม่ลงอิหร่านก็ต่อสู้แล้วยังให้พวกแก๊สพิษนะมาใช้แก๊สพิษกับอิหร่านด้วยนะ
อาใช่ อืม
ซึ่งทำให้คนอิหร่านเสียชีวิตบาดเจ็บเยอะ แต่เมื่อเอาไม่ลงสุดท้ายซัดดัมก็เลยขอหย่าศึกจบ
อืม
ก็ยุติศึกกันไป ทำให้อิหร่านก็บอบช้ำพอสมควร
อืม
ยังไงก็ตามเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยทางอเมริกาก็พยายาม ให้มีการประท้วงขึ้นในสหรัฐในอิหร่าน
อืม
มีคนขับรถบรรทุกบันทึกประท้วงแล้วก็จะดันลูกชาขึ้นมาปกครองมีการประท้วงกันพอสมควรแต่ว่าทางรัฐบาลก็สามารถควบคุมได้แล้วก็มีคนสนับสนุนเยอะอยู่ อิหร่านถึงยืนมาได้จนทุกวันนี้ ทีนี้กลับไปพูดถึงอิรัก หลังจากหย่าศึกอิหร่านและอิรักกลายเป็นมหาอำนาจในตะวันออกกลาง
เออใช่ดัง
ก็เป็นที่หวั่นวิตกกับประเทศอาหรับอื่นๆรวมทั้งอิสราเอล นะครับจะทำยังไง ก็มันก็มีข่าวออกมาว่าทาง อเมริกาก็เลยวางแผน ไปยุ ซัดดัมบอกว่าเนี่ยไอ้ดินแดนของคูเวตเนี่ย เคยเป็นส่วนหนึ่งของแคว้นบัสรา
อืม
ของอิรัก เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ไปยึดได้เลยไอ้จะไม่สนใจไอ้ไม่เกี่ยวใช่ไหมไอ้ซัดดัมก็ย่ามใจเพราะว่าก็ตอนนั้นก็มาญาติดีกับเราอยู่นี่ก็บุก
อืม
แต่พอบุกไอ้คนนั้นไอ้ทูต อเมริกาประจำอิรักปฏิเสธสิ้นเชิงเลยว่าไม่ได้พูดไม่รู้ไม่ชี้นะ แล้วตรงนั้นล่ะบุชคนพ่อเนี่ยก็เลยถือโอกาส ว่า ไอ้ซัดดัมเนี่ยมันก้าวร้าวต้องมาถล่มก็มาถล่มก็เรียกว่าอะไร Desert Shield นะครั้งแรก
ครับ
มาถล่มจนบอบช้ำแต่ก็ยังไม่ได้ยึดนะ
ครับ ครับ
จนกระทั่งมาบุชผู้ลูกอ่ะถึงเข้าไปยึดและอ้างเรื่องอาวุธมหาปลัย
อืม อืม
จากกรณีนายวันวัน ซึ่ง
อืม
ก็พิสูจน์ได้ว่าหนึ่ง อิรักซัดดัมไม่ได้เกี่ยวกับการถล่มตึก World Trade เลย
ไม่ได้เกี่ยว <chuckles>
อันที่สองก็ไม่ได้มีอาวุธมหาปลัยที่พูดถึง
อืม
อันนี้คือนโยบายอะไรก็อะไร กรอกกลิ้งนะของตะวันตกของอเมริกาที่จะหาเรื่องโจมตีเขาอะ อันนี้ถ้าโยงกลับมาในภาพปัจจุบันผมก็ค่อนข้างหนักใจเพราะว่า เป้าหมายสำคัญถ้ามองในแง่ ภูมิรัฐศาสตร์เนี่ย เขาก็ต้องการจะเปิดประตูอิหร่านเข้าไปยัง5ประเทศเอเชียกลางใช่ไหม
อืม
อันนี้เป็นยุทธศาสตร์เขาทรัมป์เองอาจจะไม่ได้รู้ได้เห็นอะเพราะยุทธศาสตร์นี่เขาวางกันเป็นระยะยาวและคนที่อยู่เบื้องหลังยุทธศาสตร์นี้ก็อาจจะมีอิทธิพลเหนือทรัมป์จะเรียกว่า
อืม ครับ
Deep State ก็ได้เนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้น การที่จะล้มเขาก็ไม่เคยเลิกเจตนารมณ์ที่จะล้มรัฐบาล ของ การปฏิวัติอิสลามหรอกเพราะว่าไม่เป็นมิตรกับเขาเพราะต้องการรัฐบาลที่เขาคุมได้เป็นนอมินีเพื่อจะได้ก้าวกระโดดต่อไปใน5ประเทศที่ทางเอเชียกลาง อันนี้ด้านหนึ่งอันที่สองอิสราเอลก็ต้องการล้มอิหร่านเพราะตัวเองคือมีแผนที่จะสร้าง The Greater Israel และคนที่จะเป็นก้างขวางคอก็คืออิหร่าน ด้วยเหตุนี้ ผมมองว่าการหยุดยิงในครั้งนี้มันก็คงไม่นานหรอกครับ หลังจากอุดช่องโหว่กันแล้วเนี่ย ก็คงจะเริ่มรบกันใหม่ แล้วครั้งนี้นี่ก็ค่อนข้างหวาดเสียวเพราะว่าอิสราเอลอาจจะถึงขนาดนำนิวเคลียร์มาใช้ก็ได้
ผมเห็นภาพชัดขึ้นมากระจ่างขึ้นมาเยอะเลยก็คือว่า อเมริกาเนี่ยโอ้โหมันพยายามจริงๆพยายามหลายสิบปียังไม่เลิกเลยเหมือนกับเขามีกลยุทธ์ยุทธศาสตร์ที่ระยะยาวเป็นร้อยปีเลยนะ ทำไปเรื่อยๆ <chuckles> ทำไปเรื่อยๆไม่เป็นไรเดี๋ยวรุ่นนี้ทำไม่สำเร็จรุ่นต่อไปทำนะฮะวุฒิผู้พ่อทำไม่ได้รุ่นวุฒิผู้ลูกตอนนี้มากลายเป็นทรัมป์ไปอีกขั้นหนึ่งละ ฉะนั้นการที่จะยึดตะวันออกกลางให้ได้โดยอิสราเอลเนี่ยเป็น คล้ายๆเป็นแผนระยะยาวของเขาจริงๆ Greater อิสราเอลผมว่าเขาไม่เลิกถ้าอย่างนั้นนะเขาจะต้องทำต่อไป
ไม่เลิกครับไม่เลิกครับคือยุทธศาสตร์นี้อย่างที่บอกอ่ะประธานาธิบดีแต่ละคนไม่ได้เป็นคนกำหนดนะเป็นยุทธศาสตร์ระยะยาวใช่ไหม
อืม ฮะ <chuckles> จริง
เป็นเขาเรียก grand strategy นะครับซึ่งเขามีอยู่ชัดเจน
ครับ
ก็ทำนองกลับกันเนี่ย grand strategy เขาก็ถือว่าตอนนี้จีนคือภัยคุกคามอันดับหนึ่งเพราะงั้นเขาไม่เลิกหรอกครับ
เออ
เขาก็จะต้องหาทางเล่นงานจีนให้ได้
เออ
นะครับ
อืม
แต่ว่าขณะเดียวกันถ้ากลับไปดู
อืม
ฐานะทางเศรษฐกิจของสหรัฐตอนนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับ
อืม
คือถ้ามองแต่ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ล้วนเนี่ย เราอาจจะบอกอะไรไม่ได้มากแต่บอกว่าจะเกิดเศรษฐกิจกระทบกระทั่งทั่วโลกในครั้งใหญ่จากการในที่ผมพูดถึงเรื่องไอ้นี่แหละไอ้
อืม
Big Beautiful Bill ไอ้งบประมาณครั้งใหญ่เนี่ยนะซึ่งจะขาดดุลจำนวนมากอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองเนี่ยมันจะมีหนี้ที่จะต้องใช้ประมาณ 900,000 ล้านล้านที่จะต้องจ่าย นะครับ
อืม
แล้วตรงนี้เนี่ยเขาก็จะต้องออกพันธบัตรมากู้หนี้มาใช้หนี้อ่ะ
มันวิเคราะห์มันดูเศรษฐกิจก็รู้แล้วว่าหลังจากโดนัลด์ทรัมป์ลงจากตำแหน่งแล้วเนี่ยเขาจะทิ้งภาระไว้ประมาณสัก40กว่าตอนนี้อยู่ที่36ใช่ไหมฮะเขาจะเพิ่มอีกประมาณ5ก็41แล้วกัน41ล้านล้านเหรียญนี่ก็แค่ดอกเบี้ยจ่ายก็ไม่มีเงินจะจ่ายแล้วครับไม่ต้องคิดถึงเรื่องเงินต้น ฉะนั้นอนาคตมันเห็นชัดๆอยู่แล้วว่ามันจะต้องล่มสลายอ่ะ มันเพราะอะไรครับมันถึงทำให้มันไม่มีสามารถแก้ไขอะไรได้เลยก็หยุดใช้จ่ายสิครับหยุดทำสงครามหยุดสร้างอาวุธ หยุดทุกอย่างแล้วก็ค่อยๆใช้หนี้กันไปจะได้แก้ปัญหาได้
คือ
ทำไม
เรามองในภาคประชาชนแล้วมองอย่างวิญญูชนเนี่ยมันใช่
ฮะ
แต่ประชาชนเนี่ยเรากลับไปมองอีกทีว่าแล้วสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประชาธิปไตยจริงไหม
เออ
มันก็ไม่ได้เป็นนะในภาคปัจจุบันเนี่ยเพราะทรัมป์ใช้อำนาจอธิบดีตลอดแล้วเดี๋ยวนี้ไอ้ที่ว่า
เออ เออ เออ
free speech เนี่ยก็ไม่ใช่แล้ว ห้ามไปวิจารณ์อิสราเอลห้ามไปสนับสนุนปาเลสไตน์จับหมด
อืม อืม อืม
มันก็ไม่ free speech แล้วจะไปวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าประท้วงอะไรก็แล้วแต่ก็จะถูกจับถูกมาตรการรุนแรง
อืม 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 อืม
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยสื่อต่างๆก็อยู่ในมือ Deep State
อืม
เขาก็โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูลที่ผมพบว่ามีพรรคพวกหลายคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยนะเขารู้ข้อมูลเกี่ยวกับอเมริกาเนี่ยหรือว่าทั่วโลกเนี่ยโดยเฉพาะกับอิสราเอลหรืออะไรเนี่ยน้อยกว่าคนในเมืองไทย
อืม
เพราะคนเมืองไทยเนี่ยได้รับสื่อหลายด้านนะครับ
อืม อืม
นี้ก็มีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากการใช้สื่อที่ครอบงำ การคุมอำนาจโดยสส และสว
อืม
และก็รัฐบาลเนี่ยเขาไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ประชาชน เขาทำเพื่อประโยชน์ของเขาอ่ะ
อืม
เพราะงั้นไอ้การตัดงบประมาณเนี่ยโอ้มันไปกระทบกับพวกธุรกิจอุตสาหกรรมต่างๆที่มีผลประโยชน์ที่ได้เสียกับการใช้จ่ายของรัฐบาล
อืม
เขาจึงไม่ยอมให้ค่าใช้จ่ายเหล่านี้มันถูกตัด ทั้งที่ในเหตุผลเนี่ยในทางเศรษฐกิจเนี่ยคุณงบประมาณขาดดุลเยอะๆคุณต้องตัดสิเพราะว่าตอนนี้หนี้สาธารณะคุณมันมากแล้วใช่ไหม
ครับ อืมอืม อืม
แล้วคุณก็เคยตัวออกพันธบัตรมาเรื่อยๆใช้ QE ออกมาเยอะแยะไปหมดทีนี้ตอนนี้สถานการณ์มันจะย้อนกลับ
อืม อืม
แล้วคุณก็ไม่มีเงินจะใช้หนี้หรอกคุณก็ต้องออกพันธบัตรเพิ่มมาอีกเนี่ย
อืม
เวลานี้พันธบัตรที่อยู่ในมือ
อืม
ต่างประเทศเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า25ล้านล้านแล้วเนาะ
อืม
แล้วก็รวมทั้งใน central bank ต่างๆแล้วเจ้าหนี้เหล่านี้ก็จะกระทบแน่ถ้าสหรัฐพังนะครับเพราะไม่มีเงินใช้หนี้
อืม
ส่วนเงินดอลลาร์ก็มีประมาณอาจจะ100 ล้านล้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
มันก็มากมายจนกระทั่ง ค่ามันอาจจะลดมาก
อืม
ไอ้ปัญหาเหล่านี้ประชาชนอเมริกาไม่ได้รู้หรอกครับ สิ่งที่เขาจะรู้กระทบเฉพาะหน้าเนี่ยก็คือว่าเขาจะเกิดเศรษฐกิจเงินเฟ้อเขาเดือดร้อนค่าแรงไม่ได้ขึ้นจะทำยังไง
อ๋อ เงินเฟ้อ อืม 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 อืม
อย่างนี้ต่างหากแล้วรวมทั้ง ที่อยู่อาศัยก็จะมีปัญหาเพราะราคามันแพงขึ้นเยอะๆนะครับคนไร้ที่อยู่ก็จะมากขึ้น
อืมราคาเช่าขึ้น ก็ยังทรัมป์นี่ก็ยังมีข้อดีอย่างหนึ่งคือยังไม่บ้าเลือดบ้าอำนาจเนาะแต่ว่าบ้าอำนาจก็บ้าอำนาจแต่ว่ายังไม่สงครามยังไม่อยากได้เนาะ แต่ว่าเขาส่งเสริม Deep State นะตอนนี้ผมดูเห็นชัดเลยไอ้ Beautiful Bill เนี่ยชัดมากเลยครับว่าเขาออกมาเพื่อผลประโยชน์ของ Elite
ใช่
มันชัดมากเกินไปเออ
หรือไอ้โกลเด้นโดมเนี่ยก็ทำเพื่อผลประโยชน์ของอุตสาหกรรม
ชัดเจน
ทหารนี่แหละการผลิตอาวุธนี่แหละ
ทหาร ชัดมาก แล้วไม่สนด้วยว่าหนี้จะเป็นเท่าไหร่ไม่สนด้วยว่ามันจะมีรายจ่ายขนาดไหน
ถ้าเรามองแบบอย่างเราเนี่ยเราก็เข้าใจโอ้โหนี่เราเยอะแยะใช่ไหมเราก็ต้องตัดงบประมาณแล้วใช่ไหมต้องถอยหลังแล้วเพื่อจะแก้ปัญหาตรงนี้เปล่าเลยกลับ
เออใช่ ใช่ๆ เออ เก็บภาษีเพิ่ม
ทำเพิ่มขึ้นอีก
เออไม่เก็บ
มันเนี่ยมันสอด
ลดภาษีอีก
นั่นแหละมันคือสอดเจตนาว่าเขาพร้อมที่จะนำไปสู่การชักดาบหนี้
อืม
ใช่ไหม
อืมอืมจริง
เขารู้ว่าเขาแก้ไม่ได้กูไม่แก้เลยถมไปเลยยิ่งได้เปรียบเอาไปเลยทำไปเลยเพื่อให้มันพังลงมาเมื่อมันพังเนี่ย
ไม่ต้อง ถมไปเลย เออๆ
ก็ในทางเศรษฐศาสตร์ก็คือเศรษฐกิจจะเดือดร้อนไปทั่วละเกิดเงินเฟ้อไปทั่วเกิด supply chain disruption เกิดการขาดแคลน
อืมๆ
เกิดปัญหาในการ ในทางเศรษฐกิจเศรษฐกิจตกต่ำอย่างยิ่งแล้วก็เกิดเงินเฟ้อด้วยที่เรียกว่า stagflation ถามว่า แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ก็นั่นแหละทางเศรษฐศาสตร์การเมืองก็มองว่านั่นแหละจะเป็นตัวนำไปสู่การเกิดสงครามโลกครั้งที่3เพื่อล้มล้างสร้างใหม่หรือว่าล้างหนี้ไป
อืม อืมคือมองในภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าอย่างที่อาจารย์พูดก็คือทรัมป์เนี่ยมองเห็นแล้วว่าในช่วงชีวิตเขาเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรกับเขาเขาก็เลยทำเต็มที่เลย คือทำให้ตัวเองเฟื่องฟูเลย10 ปีที่จะถึงเนี่ย ผมว่าอเมริกันเป็นหนี้มหาศาลแล้วพอทรัมป์อายุ90ทรัมป์ก็ไม่เกี่ยวแล้วไม่สนแล้ว สมมตินะฮะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออเมริกาก็พัง พังปุ๊บเนี่ย เงินก็เฟ้อมาก ค่าดอลลาร์ก็ตก พันธบัตรก็ไม่มีค่าอะไร ตอนนั้นก็อาจจะปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำรุนแรง แล้วสงครามก็อาจจะเกิดขึ้นมาได้ตามหลักการของมัน
มันอาจจะไม่ยืนยาวไปถึงสิ้นสมัยทรัมป์มันสิผมว่ามันจะเกิดในสมัยทรัมป์
ฮะ ฮะ
มันจะเกิดในสมัยนี้
เหรอฮะเร็วๆนี้เหรอฮะเร็วๆเลยเหรอฮะ
ในเร็วๆนี้แหละครับ ปี2 ปีเนี่ยถ้าดูตามสภาพเศรษฐกิจที่มันกำลังแน่นเข้าไปทุกทีเพราะงั้นทรัมป์เองเนี่ยก็เร่งสะสมเงินทองนะ
อ๋อผม
ด้วยการปั่นหุ้นขายหุ้นซื้อหุ้นใช่ไหมเขาเป็นเจ้าพ่ออยู่แล้วในการดำเนินการในเรื่องนี้
เหรอฮะ
เขาก็กอบโกยเตรียมตุนเงินทองไว้ถ้าหากว่ามันเกิดสงครามตัวเองก็ยัง อยู่ได้ด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยของตัวเอง
เขายังคิดว่าเขาเอาตัวรอดได้ถ้าในพลาดพลั้งอะไรก็ยังอยู่รอดแต่ว่าคนอื่นจะเป็นอะไรก็ช่างเขา ก็สิ่งที่
ช่างมันใช่
เกิดขึ้นเนี่ย ผมก็ยังมองว่าแปลกใจอะ ด้วยความแปลกใจอะว่าคนฉลาดจะหยาดเยอะแยะมากมาย ทำไมเขาไม่แก้ปัญหา ซึ่งมันมีวิธีแก้อยู่ อีลอน มัสก์ก็พูดทุกวันว่าแก้ได้นะ ถ้าเราจะแก้เนี่ยเรายังทำได้อยู่นะ ลดค่าใช้จ่ายนู่นตัดนู่นตัดนี่นะ แล้วก็พยายามที่จะจ่ายเงินคืนหนี้เข้าไป เนี่ย
ครับ
แต่ทรัมป์ไม่เอาเลย ตอนนี้ทรัมป์ไม่เอาเลย
โอ้ยมีนักวิชาการเยอะโดยเฉพาะนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยออกมาโจมตีนะครับหรืออย่างเช่นเจฟฟรีย์แซกเนี่ยซึ่งเป็นที่ปรึกษาของ
อืม
UN ด้วยนะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินด้านการเศรษฐศาสตร์อาจารย์มหาวิทยาลัยโคลัมเบียท่านก็ออกมา
อืม
ท้วงติงเรื่องนี้เยอะ
อืม
และอีกหลายมหาวิทยาลัยไม่ใช่ว่าไม่มีความจริง
อืม
ไม่ใช่จะไม่มีใครไม่รู้ไม่ใช่เราเก่งแค่สองคนนะคุณกับผมแล้วเรารู้
อืม <chuckles> ไม่ ๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขารู้กันทั้งเยอะแต่เขาก็มาพูดแต่มันไม่มีผลอะไรไงไม่มีผลในการเปลี่ยนแปลงก็ได้แต่โวยนะครับ
<chuckles>
มันนี่คือปัญหา
คือ ที่แปลกใจคือมันโวยทั้งโลกแหละ แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ไง <chuckles>
ทำอะไรไม่ได้ คือประเทศอื่นๆก็รู้ตัวเวลานี้อย่างจีนหรือญี่ปุ่นเนี่ยก็พยายามเทพันธบัตรออกมาขายแต่ว่าเทเยอะๆไม่ได้ มันถ้าเทเยอะราคามันจะตกฮวบตัวเองก็จะขาดทุนเยอะก็ต้องค่อยๆทยอยทยอยจีนตอนนี้เหลือประมาณสัก400,000 500,000 ล้านมั้งใช่ไหม
ครับ
จากล้านล้านแล้วก็ลดมาเรื่อยส่วนญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งเพราะยังเทช้ากว่าจีน
ครับ
แต่ก็ไล่ทยอยมาประมาณตอนนี้อยู่ประมาณเหลือ600,000
ครับ
ล้านหรือ500,000 ล้านละ
ครับ
พยายามทยอยขายแต่ว่ามันก็ทำให้ตัวบอล
ครับ
ที่อยู่ตลาดบอลเนี่ยมันราคาตกอะราคาตกยิวมันก็เพิ่มอะใช่ไหม
ครับ
แล้วจะออกมาใหม่อีก900,000 ล้านเนี่ย เร็วๆเนี่ยในปีนี้เนี่ยมันคืออะไร แล้วก็ยังทำงบประมาณ Big Beautiful Bill เนี่ยงบประมาณขาดดุลมหาศาลต่อมานี่มันเจตนาเพื่ออะไรอ่ะก็รู้อยู่ก็สวนทางหมดละครับ
อืม อืม ก็เลยงง งงว่าคนฉลาดเยอะแยะ แต่ก็มองทำในทางตรงข้าม ก็ไม่เป็นไรครับ เราไม่รู้จริง อาจเขาจะรู้จริงก็ได้
ไม่ใช่มันฉลาดครับแต่ว่ามันฉลาดคนละแง่คนฉลาดที่เข้ามาท้วงติงเนี่ยเพื่อประโยชน์ประชาชนเขาจะมองแง่หนึ่ง
อา
แต่คนฉลาดเพื่อจะเอาตัวรอดเนี่ยมันก็มองอีกแง่หนึ่ง
อา อืม
แล้วตอนนี้ไอ้คนฉลาดที่เอาตัวรอดเนี่ยมันเป็นผู้ที่กุมอำนาจ
อา อ๋อ
ใช่ไหม มันก็ใช้ช่องทางนี้แหละที่จะหาความร่ำรวยมั่งคั่งให้กับตัวเองประเทศชาติจะเป็นยังไงไม่ได้สนใจประชาชนจะเดือดร้อนแค่ไหนไม่สนใจครับ
อยากจะสรุปว่าเขาฉลาดกว่าเราอีก <chuckles>
อ๋อใช่ใช่
เพราะว่าเขาทำเพื่อตัวเอง อืม
ใช่ไอเรา
อืม
สิมัวแต่ไปนั่งติดกับทฤษฎีใช่ไหมห่วงคนอื่นใช่ใช่
ห่วงคนอื่น <laughs> เออ ว่ากันไปตาม
หรือแม้แต่
อืม
ในแง่มนุษยธรรมเนี่ยเราก็ห่วงชาวกาซาเนาะว่าโอ้โหคุณไม่มีมนุษยธรรมเลยคุณเข่นฆ่าทุกวันทุกวัน
ครับ
นะครับเพื่อผลประโยชน์เพื่อจะต้องการดินแดนเขา
ครับ ครับ
แต่ว่า เขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลย นะครับ
ใช่ไม่สนใจ
มันมีการครอบงำด้วยความรู้สึกว่าฉันต้องการดินแดนนี้ฉันจะเอา เพื่อวัตถุประสงค์ของฉันเพราะงั้นเรื่องมนุษยธรรมไม่เกี่ยว
อืมๆ
ฆ่าได้ฆ่าไปฆ่าทุกวันเขาไปรอคิว
อือๆๆ อืม
ซื้ออาหารก็กราดยิงตายไปเยอะแยะทุกวัน
อืมอืม
ฮาร์วาร์ดออกตัวเลขมานะครับคือตัวเลขทางการตอนนี้คนตายประมาณ 60,000 นะคร่าวๆตัวกลมๆ
อืมอืม
แต่ฮาร์วาร์ดบอกว่าคนที่ถูกฝังอยู่ใต้ซากปรักหักพังเนี่ยรวมแล้วประมาณ
อืม
300,000 ครับเยอะกว่ากันเยอะ
คือไม่ทราบจำนวนไม่ทราบจำนวนชัดเจนแต่ว่าคาดว่าจะมี 300,000
คาดว่าเพราะว่าอยู่ในซากปรักหักพังที่ไม่สามารถจะขุดค้นได้ถูกระเบิดถูกบอม
คือไม่ได้เห็นศพอะอา
น่าจะเห็นศพใช่ใช่
อ๋อ อ๋อก็เลยไม่รู้จะจำนวนเท่าไรกันแน่
ใช่
ก็น่าเศร้านะครับประเทศที่ล่มสลายไปแล้วตอนนี้เราก็ได้แต่มอง ก็เท่าที่อยากจะคุยกับอาจารย์คือทำไงให้ชาวโลกรู้เนาะเรามาคุยกันวันนี้ก็ อย่างน้อยก็มีประโยชน์กับคนไทยที่จะได้รับรู้สิ่งความเป็นจริงคือเราไม่ได้ช่องโปรตะวันตกแล้วเราก็ไม่ได้ช่องโปรใครสักสิ้นเราโปรความถูกต้อง
คือที่เน้นจริงๆก็คือเรื่องมนุษยธรรม
นะครับ ครับ
ถ้าเรายังเพิกเฉยกับมนุษยธรรมก็เท่ากับเราไม่มีมนุษยธรรมเนาะ
ครับ
หรือว่าถ้าเรายังยิ่งกระทำการที่โหดร้ายทารุณกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยไม่ว่าศาสนาไหนผมว่าคุณไม่ได้ทำตามที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้อะ
ครับ
อย่างศาสนาพุทธเองก็พูดถึงว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะครับพระเจ้านี่ศีลข้อแรกเนี่ยศีลห้าเนี่ยก็คือห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
อือฮึ อืม อืมอืม
เพราะงั้นเนี่ยเขาให้มีเมตตาให้มีความรักซึ่งกันและกันนะครับใน
อืม
รัฐศาสนาต่างๆที่มีพระเจ้าเนี่ยก็สอนมาอย่างนี้กันทั้งนั้น
อืม
แต่ว่าก็มีการมาตีความที่มันแตกแยกออกไป ซึ่งกลายเป็นว่าตอนนี้เราก็เพิกเฉยต่อ มนุษยธรรม หรือเราก็ไม่สนใจมนุษยธรรมคือทำในทางตรงข้าม
อืม อืม
อันเนี้ยมันคือแสดงถึงจุดเสื่อมของมนุษย์ทีเดียว
อืมอืม
และถ้าเราเชื่อว่านี่คือสัญญาณของการจะสิ้นโลกเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเพราะว่าถ้ามนุษย์
อืม
ไม่มีมนุษยธรรมเนี่ยมนุษย์ก็ไม่ใช่มนุษย์แล้วนะครับ
อืม
จะกลายเป็นอะไรอ่ะใช่ไหม
อือ
ก็ถึงเวลาที่จะต้อง
อืม
บอกลาโลกนี้กันนาทีก็อาจจะเกิดเหตุที่ว่าเป็นสัญญาณของการสิ้นโลกก็ได้
ก็มีคนพูดเรื่องนี้เยอะนะครับวันสิ้นโลกซึ่งเราก็เข้าใจครับมันทุกอย่างต้องมีสิ้นสุดครับโลกก็ต้องมีสิ้นสุดครับแต่มันกี่ปีเราไม่รู้เนาะ ก็อย่างยกตัวอย่างเช่นแผ่นดินไหวเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะช่วงนี้มีแผ่นดินไหวถี่มากเลยนะผมก็ยังสงสัยโอ้ข่าวแผ่นดินไหวเยอะมากพวกนี้ก็อาจจะเป็นวันสิ้นโลกอันหนึ่ง <chuckles> แผ่นดินไหวแรงๆอาจจะเป็นไปได้ฉะนั้นเราขึ้นอยู่กับความไม่เที่ยงแล้วกันนะครับเราก็
ใช่ครับ
พยายามทำตัวให้มันแบบว่ากลมกลืนกับธรรมชาติไปนะครับ วันนี้ก็ได้รับความรู้มากมายนะครับอยากจะให้อาจารย์มาวิเคราะห์กันต่อในคลิปหน้านะครับวันนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับผมสวัสดีครับ
ยินดีครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร